คุณกำลังชมและรับฟัง Runner's Journey Podcast นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Podcast นะครับ ก็หลายคนก็อยากจะให้กลับมาทำ Podcast เนาะ หลายๆคนที่วิ่งไปฟังไป ก็น่าจะแฮปปี้กับการที่มีอะไรฟัง หรือว่าบางคนก็อาจจะแบบว่าฟังก่อนนอนเพื่อจะให้ได้หลับไปนะ ผมก็จะพยายาม ทำอย่างสม่ำเสมอเนาะ มาเริ่มกันกลับมาครั้งนี้ก็อยากจะ ทำเป็นซีรีส์รองเท้านะฮะ เพื่อเป็นข้อมูลนะ เป็นการสรุปข้อมูล 10 ข้อบ้างหรือใดๆก็ตามเนาะ กับรองเท้าที่อยากจะแนะนำ ก็เป็นรองเท้าที่อยากจะแนะนำจริงๆว่าน่าซื้อแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนรองเท้าสักคู่หนึ่งนะฮะ ก็มีเป้าหมายว่าอยากจะทำ ทุกคู่เลยที่สนใจแล้วก็ได้ลองใช้นะ ผมเชื่อว่า นอนฟังขับรถฟังเพื่อฟังข้อมูลว่ารองเท้ามันประมาณไหนทั้งในแง่ของสเปค feeling แล้วก็เปรียบเทียบกับคู่นั้นคู่นี้นะฮะ แล้วคุ้มค่าไหมเหมาะกับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ฟังอยู่แล้วตัดสินใจนะฮะ ก็วันนี้เราจะคุยกันถึงรองเท้าคู่ที่แบบ ผม จ่ายตังกับมันเยอะที่สุดแน่นอนแบรนด์ก็ส่งมาแหละ แต่ว่าผมก็ซื้ออย่างที่เคยเล่าไป คู่นี้ก็เคยพูดใน รีวิวของ Runner Journey YouTube ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ Asics Gel Nimbus นะฮะ คือเคยรีวิว Nimbus 25 นะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ Nimbus 25 ผมอ่ะ ได้ตัว เขาเรียกว่าตัวอะไร ตัวแมลงปีกทับอะถ้าใครจะจำได้เนาะ ตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ตัวพิเศษอะจากแบรนด์ แล้วผมก็ไปที่นางโงย่า ผมก็ไปซื้อมาเพิ่มเนาะ แล้วก็พอพ่อมาที่กรุงเทพ ผมก็ซื้อให้พ่อ ซื้อให้ลูกชาย แล้วก็ซื้อให้ภรรยา เพราะฉะนั้น Nimbus 25 เนี่ยผมหมด เขาเรียกว่าอะไร หมดตังไปกับ Nimbus 25 เยอะมาก และทุกคู่ที่ ซื้อมาก็ยังใช้ดีๆอยู่นะฮะ 25 แล้ว 26 ก็ยังไม่พังนะ 26 ไม่แบรนด์ไม่ได้ส่งมา แล้วก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่า 25 มันยังไม่พัง จนกระทั่งแบรนด์ส่งมา 27 นะฮะ แล้วก็เลยได้มารีวิวนะฮะ ซึ่งผมก็กลับชอบเนาะ ชอบมากกว่า 25 ไม่ได้เป็นเพราะว่ามันใหม่นะ อันนี้ความคิดเห็นเดียวกับที่ เอม Sneaker On Site เขาก็บอกว่าเขาชอบเนาะ ผมโพสต์ไปหลายโพสต์เลยถึงคู่นี้นะ แล้วก็ทำรีวิวไป วันนี้จะเอา 10 ข้อที่เป็น การตัดสินใจว่า จะซื้อไม่ซื้อสำหรับคนที่ลังเลเนาะแน่นอน Gel Nimbus 27 เนี่ยมันเป็นรองเท้าสำหรับ Daily Trainer ที่เน้นการ Recovery เน้นแบบวิ่ง Easy หรือ Long Run แบบ LSD ต้องอธิบาย LSD ก่อน LSD คือ Long Slow Distance นะฮะ Long Slow Distance ก็วิ่งอยู่ประมาณหัวใจอยู่ที่ 140 อะไรเงี้ย โซน 2 นะยาวๆ โซน 1 โซน 2 ยาวๆนะฮะ เก็บ Base Endurance เพื่อไมโตคอนเดรีย ซึ่ง Asics Gel Nimbus 27 เนี่ย โอเคมากๆนะฮะ วันนี้ เราเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะว่า 10 ข้อมูลสำคัญนะสรุป 10 ข้อมูลสำคัญของ Asics Gel Nimbus 27 มีอะไรบ้าง ผมเริ่มที่ข้อแรกเนาะเราต้องทำความเข้าใจตัวรองเท้าก่อนว่า นี่คือรองเท้าที่อยู่ใน positioning ของรองเท้า cushion นะที่มีความนุ่มสูง นะ Nimbus ก็คือก้อนเมฆเนาะผมว่า คำนี้คือใช่นะใช่มากๆนะ Nimbus ก็คือรองเท้าที่ cushion แล้วก็ให้ความนุ่มมากๆที่สุดคู่หนึ่งในท้องตลาดปัจจุบันนะฮะ เขาใช้FlyteFoam Blast นะฮะ Plus Eco นะฮะ Plus Eco คือตัวโฟมเนี่ยจะเพิ่มความหนา ของโฟมใต้เท้าอีก 2มิลลิเมตรซึ่ง 2มิลลิเมตรนี่เหมือนจะน้อยเนาะแต่จริงๆแล้วพอมันอยู่ในรองเท้านี่ถือว่าเยอะนะ ก็โฟมผลิตจากวัสดุชีวภาพ 24%ช่วยให้รองเท้านุ่มแล้วก็เบาขึ้นนะฮะ เรื่องที่ 2 ก็คือเป็นรองเท้าสำหรับการรองรับแรงกระแทกได้ดี ให้ความรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่บนก้อนเมฆซึ่งจริงๆนะ เราจะรู้สึกได้ถึง underfoot ใต้ฝ่าเท้าของรองเท้าคู่นี้สบาย จนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันร้อนนะเมื่อวิ่งไปนานๆนะแล้วก็สิ่งที่ทำให้รองรับแรงกระแทกได้ดี หรือการวิ่งเหมือนวิ่งบนก้อนเมฆก็คือการใส่ Pure Gel เทคโนโลยีติดตั้งบริเวณส้นเท้า เพื่อช่วยรับแรงกระแทกอันนี้จะช่วยในการวิ่งแล้วก็เดินด้วยนะซึ่ง Pure Gel ตัวนี้มันจะเบากว่ารุ่นเดิมอยู่ที่ 65% ทำให้การลงเท้าได้นุ่มนวลมากขึ้น ซึ่งผมรู้สึกได้เลยว่า มัน smooth กำลังพอดีเมื่อเทียบกับรุ่น 25 และ 26 ผมว่า 27 เนี่ย ใครๆก็ต้องชอบนะอันนี้ หลายคนก็เป็นแบบนั้นนะ 20 แต่ว่าส่วนใหญ่เรายังไม่ซื้อ 27 เพราะว่า บางคนซื้อ 26 ไปแล้วมันยังไม่พังอะไรประมาณนี้หรือ 25 ก็ยังไม่พังอะไรเงี้ยจะมา 27 แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่คุ้มนะคุ้มจริงๆนะข้อที่ 3 เรื่องของ upper นะ upper ก็เป็น upper แบบใหม่ที่ระบายอากาศ แล้วก็เน้นความกระชับเนาะวัสดุก็คือใช้เป็น Engineer Jacquard Mesh นะครับก็ช่วยให้รองเท้าระบายได้ดี ส่วนลิ้นเนี่ยเป็นส่วนที่ผมชอบมากๆของรองเท้าสไตล์เนี้ยรองเท้าแบบว่าใส่ง่าย ใส่แบบ Daily Trainer คือ knit เนาะ knit แล้วก็ collar แบบนุ่มพิเศษให้ความสบายแล้วก็ ช่วยลดแรงกดที่เท้า ดึงตรงลิ้นขึ้นมาเนี่ยแล้วก็สวมรองเท้าไปเนี่ยโห มันเป็น feel ที่แบบ feel good มากเลยนะใครรู้สึกเหมือนผมบ้างนะลองคอมเมนต์มานะผมชอบมากๆเลยการแบบดึงลิ้นแต่แบบว่าคือลิ้นมันเป็น knit มันยืดนะมันยืดหยุ่น ชอบมากๆนะฮะและเรื่องที่4นะครับเขาใส่ใจเรื่องรักโลกมากขึ้นลดของเสียจากการปล่อยนะเพราะว่าวัสดุที่ทำจาก upper เป็นวัสดุรีไซเคิลถึง 75% ส่วนแผ่นรองพื้น นะฮะผลิตด้วยกระบวนการย้อมแบบ solution dye ลดการใช้น้ำ 33% ลดคาร์บอน 45% อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ performance ของรองเท้าแต่หมายถึงว่า ในแง่ของ การใส่ใจสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็ ASICS เขาก็ทำมาโดยตลอดนะฮะ ข้อที่5นะครับ เหมาะสำหรับนักวิ่งที่ต้องการรองเท้านุ่มนะสบายแล้วก็ support สูงนะครับนุ่มต้องบอกว่านุ่มมันไม่ยวบนะนุ่มแบบ นุ่มกำลังดีมากๆแล้วก็มีความเจอใต้เท้าเจอความนุ่มหนาใต้เท้าสบาย Step in Comfort เนี่ยแบบโอ้โหสบายจริงๆเหมาะกับการวิ่งประเภทไหนบ้างก็เช่น Easy Run อันนี้ได้เลย Easy Run ก็ Recovery Run ก็ได้ Recovery Run 30 นาที Easy Run 45-60 นาที หรือ Long Slow Distance LSD ก็วิ่งช้าๆก็อยู่ที่ประมาณ 90 นาทีขึ้นไปอะไรเงี้ยไม่ควรจะเกิน 2 ชั่วโมงเนาะ LSD นะ แล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นรองเท้าที่ไม่ได้เหมาะกับทำความเร็วเนื่องจากน้ำหนักค่อนข้างเยอะผมอยากเจาะรายละเอียดเรื่องการวิ่งแนว Easy Run Recovery Long Run จากการที่ไป เรียน กับโค้ชกุนเทอร์และอาจารย์เอกวิทย์มานะ Easy Run มันเหมือนการวิ่งแบบ เก็บระยะนะเก็บ base endurance นะ แล้วก็สร้างไมโตคอนเดรียสร้างเส้นเลือดฝอยนะ เพื่อความทนทานเนาะส่วนการวิ่ง Recovery Run มันคือการวิ่งเพื่อฟื้นฟูน่าจะวิ่งประมาณสัก30นาทีประมาณนี้ส่วน Long Run ก็วิ่งประมาณ100หัวใจเต้น140 beat นะ per minute นะเรียกว่า LSD ซึ่งเราไม่ควรที่จะโฟกัสที่ pace เนาะแต่เราควรโฟกัสที่ intensity ที่ หัวใจความเหนื่อยเนาะ มันจะมีอยู่2อย่างที่ ให้เราต้องคำนึงถึงในเวลาเราวิ่งก็คือ volume กับ intensity volume ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลานะส่วนใหญ่เขาให้ความสำคัญกับระยะเวลาไม่ใช่ระยะทาง intensity ก็คือความหนักเบานะฮะ easy มันก็จะหนักกว่า recovery แน่ๆนะ หรือแม้กระทั่ง long run ก็จะหนักกว่า easy และ recovery นะฮะ long run นี่ถือว่าเป็น high intensity นะเพราะว่าด้วยระยะเวลาที่มาก volume ที่มากแม้จะ ความเข้มข้นความเหนื่อย ที่น้อยนะ แต่เมื่อมาอยู่ใน volume ที่เยอะ ก็กลายเป็นแบบว่า high intensity ความหนักเป็นเรื่องของความหนักนะทีนี้เราวิ่งเนี่ยเราไม่ต้องดู pace ก็ได้ เราดูที่ความเหนื่อยก็ได้ ดูที่หัวใจก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่ง recovery run ก็อยู่ที่ไม่เกินหัวใจเต้นไม่เกิน 130 นะ easy run หรือ continuous run พวกโซน2 พวกเก็บ base endurance นี่ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 150 อะไรประมาณนี้ ส่วน long slow distance ก็อยู่ที่ประมาณ 140 อะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าประเด็นที่อยากจะพูดตรงนี้ก็คือ ถ้าเราจะใช้รองเท้า เพื่อ วิ่ง easy recovery หรือ long run เราไม่ต้องไปสนใจความเร็วอ่ะ คือเราลืมตัดเรื่องความเร็ว เราโฟกัสที่ intensity ความเหนื่อยของเราเป็นหลักนะอันนี้มันก็จะได้ผล เราจะได้ไม่ต้องมีกังวลเรื่องแบบ ใช้ Magic Speed Asics Magic Speed แล้ววิ่ง pace 5 แต่พอมาใช้รองเท้า Gel Nimbus 27 แล้ว ตกลงมาเหลือ 5 ครึ่งหรือ 6 อะไรเงี้ย หรือไป 7 อะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่า performance drop ซึ่งไม่ใช่ฮะซึ่งไม่ใช่ เพราะ ส่วนใหญ่แล้วการเก็บพวกนี้ เราอย่าไปกังวลเรื่อง pace ให้มาก เพราะฉะนั้น บางคนติดว่า ต้องวิ่งเร็ว วิ่งสนุกอะไรเงี้ย แต่ว่าเราลืมไปว่าหัวใจสำคัญมันคือตรงนี้แหละ มันคือ การเก็บระยะกับการเก็บ base endurance นะ การสร้างไมโตคอนเดรีย ซึ่งโฟกัสไม่ต้องโฟกัส pace นะ ซึ่งแน่นอนว่ารองเท้าคู่นี้ไม่เหมาะกับการทำความเร็วเนื่องจากน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แต่ผมก็เห็นหลายๆคนในงานโตเกียวมาราธอนปีที่ผมไปทั้ง 2 ปีก็คือปี 2023 กับ 2024 ผมเห็นหลายคนใช้ Gel Nimbus ทั้ง 25 เนาะ 25 ผมเห็น Gel Nimbus 25 นะก็ค่อนข้างมีเยอะนะฮะ แล้วก็ เขาใช้วิ่งในมาราธอนนี่แหละนะก็ใช้วิ่งกันได้นะนั่นคือข้อที่ 5 นะ เหมาะสำหรับ ประเภทการวิ่งแบบไหนคือ easy recovery long run อย่าไปกังวลเรื่อง pace ให้มากนะครับ ทำใจสบายแล้วก็ละวางเรื่อง pace นะ โฟกัสที่งานนะอย่าโฟกัสที่เหมือนเราทำงานอย่าไปโฟกัสที่เงิน เราไปโฟกัสที่งานเนื้องาน เงินเดือนหรือผลตอบแทนที่มันได้มาเนี่ยมันตามมาเองนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลว่า pace จะตกหรืออะไรเงี้ย แต่เชื่อเถอะหลายคนก็อาจจะแบบนอยๆนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันทำไมวิ่งช้ามันหนักอะไรเงี้ย แต่เราวิ่ง easy run เนี่ยครับ เราก็ต้อง easy นะฮะ เรื่องที่ 6 นะฮะ น้ำหนักเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 305 กรัมนะ ก็แน่นอนว่าเป็นรองเท้าที่ให้ max cushion มาเยอะๆ โฟมเยอะๆนะ ก็จะหนักกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย แต่ก็ผมว่าไม่ได้รู้สึกต่าง นะฮะและที่สำคัญตรงกลางเท้าของรองเท้าเนี่ย ฐานมันกว้าง แล้วค่อนข้างมีความมั่นคงนะฮะมั่นคงประมาณหนึ่งเลยโดยที่ผมว่าเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยไม่ค่อยมีผล แต่ถ้าใครติดว่าตัวเองเท้าล้มเท้าแบนนะฮะอยากได้รองเท้าที่ support ผมแนะนำว่าให้ใช้ Gel Kayano นะฮะผมว่า2คู่นี้เป็นรองเท้าที่ควรติดบ้านเลย ถ้าไม่ติดเรื่องแบนนะ จริงๆเอาลักษณะคล้ายๆแบบนี้1คู่ต้องมีที่บ้านเพื่อ Recovery เพื่อ Easy เนี่ย Gel Nimbus หรือไม่ก็ Kayano ผมว่าเหมาะมากถ้ายังนึกไม่ออกนะ ฮะหรือไม่ก็เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีเทียบเคียงว่ารุ่นอื่น ในท้องตลาดที่ไม่ใช่ASICS เนี่ยถ้าแบบว่ารู้สึกไม่ถูกใจ ASICS จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวตอนท้ายเรามาป้ายยาเพิ่มเติมเนาะ ข้อที่7นะ Heel Drop Heel Drop ก็เป็น8 มิลนะ เป็น drop ที่กลางๆเนาะให้ความรู้สึกไม่เทหน้าเกินไปหรือไม่ตื้นเกินไปไม่สูงมากเกินไปนะเป็นแนวแบบ natural นะ natural cushion ก็วิ่งเป็นธรรมชาตินะฮะแล้วก็ช่วย ให้เราวิ่งได้ราบรื่นลดการเมื่อยล้าในตอนวิ่งไกลๆอันนี้ก็ช่วยให้มันวิ่งง่ายขึ้นนั่นแหละนะฮะ ข้อที่8 outsole แบบใหม่ใช้ Hybrid ASICS Grip นะเพื่อช่วยในความทนทานซึ่งผมยังคิดว่า ASICS รุ่นรองลงมาเนี่ย มันสู้เขาเรียกว่าอะไร outsole มันสู้ตัว Racing ยังไม่ค่อยได้เพราะว่าก็ยังมีติดลื่นติดอะไรบ้างบางส่วนนะแต่ว่าผมว่าตัวนี้ไม่ได้มีปัญหามากเพราะเราไม่ได้วิ่งเร็วนะเพราะเราไม่ได้วิ่งเร็วไม่ได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดด้วยการเข้าโค้งเทโค้งอะไรอยู่แล้วเราวิ่ง jog ไปเรื่อยๆนะ จะไม่ถึงกับ ลื่นเหมือนตัวไหนที่ผมชอบนะ ตัว Noosa Tri อ่ะตัวนั้นนะอาจจะแบบลื่นไปหน่อยลื่นไปนิดนึงรวมถึง Superblast Superblast ก็มีนิดๆแต่ว่า Nova Blast 4เนี่ยมีนะมีอาการนิดๆนะฮะแต่ว่าตัว Hybrid ASICS Grip เนี่ยผมว่าโอเคดีขึ้นนะฮะนั่นคือ outsole มาที่เทคโนโลยีข้อที่9นะเทคโนโลยี OrthoLite นะ Sock Liner ก็ ผมว่า Sock Liner เนี่ยของทาง ASICS ทำดีอยู่แล้วนะช่วยทำให้เราวิ่งสบายขึ้นใครว่า Sock Liner ไอ้แผ่นข้างในเนี่ยแผ่น insole ข้างในไม่มีผลเนี่ยผมว่ามีผลมากๆผมว่าโคตรมีผลเลยเพราะบางทีผมก็เปลี่ยนนะอย่างตอนผมไปวิ่งThe North Face เนี่ย ผมใช้ รองเท้า The North Face ก็จริงนะเป็นรองเท้าซิ่งที่วิ่งมีแผ่นคาร์บอนแต่ผมเปลี่ยน insole เลย ผมเอา Comfosol ใส่เข้าไป Comfosol มันจะมี2สีนะคือสีเขียวแล้วก็สีม่วง สีม่วงจะเป็นสำหรับเดินเนาะแต่ถ้าสีเขียวเนี่ย ผมเคยเอามา test drop test อะ ลูกกอล์ฟ drop test อะปรากฏว่า ความเด้งตอบสนองแล้วความนุ่มของมันเนี่ยของแผ่น Comfosol สีเขียวเนี่ยเขียวอ่อนเนี่ยนะเด้งกว่าแผ่นพวก OrthoLite หรือแบบ แผ่นอื่นๆที่เขาแถมมา มากกว่าอีกนะ ซึ่ง insole เนี่ยถ้าอยากจะปรับ นะเราก็ลองดูก็ได้แผ่นของ Comfosol ก็ผมก็แนะนำเนาะถ้าใส่เดินก็สีม่วง ถ้าอยากเน้น performance เหมือนที่ใช้ใน งาน The North Face ที่เขาใหญ่ไปต้นปีเนี่ยผมใช้สีเขียวแล้วก็ดีมาก support ดี เด้งด้วยนะนุ่มเด้งด้วย ช่วยให้ปรับรองเท้าจากที่มันแบบ ระดับเราที่ไม่ใช่คนวิ่งเร็วอาจจะรู้สึกกระด้างไปนิดนึงก็ทำให้มันสบายขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะมีปัก ติดไว้นิดนึงนะตะกร้านะใครสนใจก็ลองไปกดได้นะครับและข้อสุดท้ายนะฮะราคาผมว่าราคาโอเคนะ 6,500 ถือว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มค่านะใช้2ปี3ปีได้ นะเพราะเราใช้งานไม่เยอะ เราใช้ประมาณสมมุติว่าเราวิ่ง easy recovery นะก็ตกสัปดาห์ละ30โลได้มั้งสำหรับรองเท้าคู่นี้เนาะ 30-40 โล ผมว่าใช้ได้ประมาณ2ปีอ่ะเพราะทุกวันนี้ผมยังใช้เจล Nimbus 25 อยู่เลย ผมยังใช้อยู่เลยนะ ผมใช้สีฟ้านะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะ 6,500 ถึงแม้ว่าจะ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆคู่อื่นๆอาจจะ 6,000 เกือบจะ 7,000 ละอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันคุ้มมันควรมีไว้ติดคู่หนึ่ง สมมุตินะสมมุติเรามี shoe rotation นะหมายถึงว่ารองเท้าสำหรับการ เขาเรียกอะไร ปรับนะปรับว่าเปลี่ยนใน1สัปดาห์ควรมีอะไรบ้างผมว่าหนึ่งในนั้นก็คือรองเท้า Daily Trainer Recovery เนี่ย ผมว่าใช้คู่นี้คู่เดียวก็ได้แล้วก็รองเท้าทำ Speed Work เช่น Tempo Interval เช่นถ้าเป็น ASICS นะก็เอา Magic Speed นะ และถ้าจะไปวิ่งแข่งก็เอา Metaspeed Sky Paris นะหรือ Edge ก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็มี3คู่นี้หรืออยากจะเติมอีกคู่นึงเอาไปรองเท้าแบบวิ่งสนุกสนานวิ่งไถเดินใส่นู่นนี่ผมก็แนะนำ Noosa Tri นะก็มี4คู่นะอ่ะสมมุติว่า ตีง่ายๆ Recovery เป็น Nimbus 27 นะสมมุติถ้ามีงบ4คู่นะ Recovery Nimbus 27 Daily Trainer เป็น Noosa Tri นะ Noosa Tri Speedwork Tempo Interval เนี่ยเป็น Magic Speed 4เนี่ยตัวนี้ดีโดยเฉพาะสีขาวนะนุ่มกว่าสีอื่น แล้วก็คู่แข่งก็จะเป็นตัวนี้แหละนะเป็นตัว Meta Speed Sky Paris นะทีนี้ถ้ามีงบแค่2คู่ ผมก็แนะนำว่า เอา Nimbus 1 คู่ แล้วก็เอาคู่แข่ง 1 คู่ อาจจะไม่ต้องงบถึงตัว Meta Speed Sky Paris ก็ได้ อาจจะเป็น Nimbus 1 คู่ แล้วก็ Noosa Tri 1 คู่นะอันนี้ก็ถูก หรือไม่ก็ Nimbus 1 คู่ Magic Speed 1 คู่ก็เป็น 2 คู่ก็พอ ผมว่าพอแล้ว เพราะสมมุติเราวิ่งประมาณ 4 วันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยผมว่าก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดี ก็สรุปสั้นๆนะฮะ Asics Gel Nimbus ก็เป็นรองเท้าที่เน้นความนุ่ม support สบาย เดินสบาย support สูง ผมว่ารุ่น 27 ดีกว่า 26 และ 25 แน่ๆ แล้วก็ไม่ย้วยนะ ไม่ย้วยยวบ แล้วก็ไม่เมื่อยน่อง เมื่อเดิน ยาวๆ เยอะๆ เช่นไปญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ย ทุกวันนี้ผมใช้ Nimbus 27 ทุกครั้งเวลาขึ้นลู่วิ่งนะหรือจะเดินไปสมมติไปเดินห้าง ไปทำงานหรือไปใดๆ ผมก็จะมีเนี่ย Gel Nimbus 27 Bondi นะ แล้วก็1080 V14 ซึ่งผมคิดว่า 1080 V4 อาจจะบางไปทั้งหน่อย แล้วยวบไปทั้งหน่อย แล้วก็ Bondi ผมว่ามันเถอะทะไปนิดนึงนะฮะส่วน Nimbus 27 ผมว่ากำลังอยู่ความพอดีของเอาไปวิ่งได้ ถ้าถามว่าคู่ไหนใน 3 คู่นี้ไปวิ่งได้สนุก ผมว่า Nimbus 27 นะฮะ Nimbus 27 เอาไปวิ่งได้ด้วย แล้วก็วิ่งดี แต่ Nimbus เมื่อเทียบกับ บางคนก็ชอบนุ่มมากๆอย่างเงี้ยก็อาจจะสู้ 1080 ไม่ได้ หรือต้องการการ support เยอะๆ ก็อาจจะสู้ Bondi ไม่ได้อันนี้หรือตัวน้ำหนักตัวเยอะนะอันนี้ก็เป็นความได้เปรียบเสียเปรียบข้อด้อยข้อดีของแต่ละคู่นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับ คนที่ต้องการรองเท้าที่ถนอมฝ่าเท้า ป้องกันแรงกระแทก อย่าลืมนะฮะรองเท้าที่มันช่วย support เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ดี แต่ว่าอย่าลืมว่าเราก็ต้องการรองเท้าที่มัน ได้ฝึก กล้ามเนื้อพังผืดใต้เท้าด้วยรองเท้าที่บางทีมันก็ต้องมีวิ่ง jog หญ้าบ้างนะหรือบริหารฝ่าเท้าบ้างนะหรือ หาสัดส่วนความหนักเบายาวสั้นของการใช้งานฝ่าเท้าเรา เพราะจริงๆแล้วที่ไปเรียนมาเนี่ยการ Recovery โคตรสำคัญเลย การไม่กระแทกมากเกินไปเนี่ย สำคัญมากๆ ผมคุยกับหมอนะคุยกับโค้ชคุยกับกุนเทอร์ คุยกับอาจารย์เอกวิทย์เนี่ย เห็นตรงกันว่าแน่นอน ว่าแรงกระแทกมันดีในทำให้แบบว่า มันช่วยเรื่องของกระดูกมวลกระดูกนะ มันช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อแต่ว่า การกระแทกที่มันหนักเกิน load ที่มันเยอะต่อเนื่องแล้วไม่ได้พักเนี่ย มันจะทำให้เราบาดเจ็บแล้วเราจะ recovery ไม่ทัน ในการจัดตารางที่เรียนมาเนี่ยแน่นอนเขาบอกว่าสมมติว่าอ่ะวันนี้ workload มันเยอะ load มันเยอะเนี่ยเขาก็จะให้ recovery เบาๆ และไม่ใช้เท้า ซึ่งนั่นแปลว่าอะไร ซึ่งนั่นแปลว่าเขาระวังการกระแทก impact ที่มีต่อฝ่าเท้าต่อเท้าต่อเข่าอะไรมากๆนะแน่นอนหลายคนก็จะบอกว่ารองเท้าหนานุ่มเนี่ยไม่ได้การันตีว่าจะไม่เจ็บใช่ แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่ามันก็ต้องมีทั้ง รองเท้าที่หนาๆ support รองเท้าที่บางเพื่อการฝึกกล้ามเนื้อหลายๆ อย่าง ทีนี้เราจะจัดสรรอะไรยังไงให้มันได้เหมาะกับ การ load และการ Recovery สำหรับเรานะครับ ผมว่าน่าจะประมาณนี้เนาะ Nimbus เชียร์นะครับ ผมเชียร์มาตั้งแต่ 25 แล้ว แล้วก็ 26 ก็ไม่ได้ลอง เพราะว่ามัน อาจจะมันเขาไม่ได้ส่งมาด้วยเนาะแล้วก็ผมก็ไม่ได้ซื้อด้วย เพราะว่าผมเห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะว่า 25 มันยังดีอยู่มากนะ แล้วก็ พอมา 27 เนี่ย ผมก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออ เข้าใจเลยว่านี่คือตัวพรีเมียมของ Nimbus ที่เขาจะต้องต่อยอดเหมือนแบบยอดมงกุฎของเขาอะ Nimbus เนี่ยคือแบบ เป็นของดีเป็นเรือธงในฝั่ง cushion ของเขาที่แบบว่า ยังได้รับการต้อนรับดีเสมอ แล้ววันนี้ก็นำคู่นี้มาป้ายยาแล้วอยากจะบอกว่าผมชอบคู่นี้นะฮะนี่คือ Gel Nimbus 27 นะครับ น่าจะประมาณนี้สำหรับ Runner's Journey Podcast นะครับ ก็ชวนคุยนะชวนฟังนะระหว่างทำงานขับรถ เพื่อการตัดสินใจเลือกรองเท้าที่เราจะเอาไปใช้ได้อย่างมีความสุขกับการวิ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Runner Journey Podcast นะครับ พบกันตอนใหม่ได้ในตอนหน้าสวัสดีครับ